แต่จริงๆตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยจะบอกว่าต้องเรียนด้วยความมั่นใจด้วยแต่จังหวะนี้โอ้โหนี่ตัดหน้าครับลุคชอเข้าเสียบเข้าช่วยครับไม่เคลียร์นี้ออกมาก่อนแล้วเหมือนบอลจะไม่ออกเอเวอร์ตันอีกเอาแล้วมีเสียงอีกแล้วครับ
จ้า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ด
เอานี่เสีย
เค้กไมโลเด้อจ้า อุปกรณ์จะมีบ่หลายจ้าส่วนปรุงจะมีอยู่แค่นี้จ้า
ไหลเลยครับ
มาเริ่มขั้นตอนกันเลยจ้า
และทำประตูน่าจะกดดันนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวคู่เนี่ยโก
อันนี้คือเอแยกไข่ขาวกับไข่แดงแล้วเด้อจ้า นี่จ้า
พุ่งจริงๆครับเดมาเกร
เรามาตีเลยจ้า
ขึ้นไปได้ครับโอ้โหตายครับเสียไป
โอ้โหเนี่ยครับต้องออกแรง super save เลยครับเดเคอาดูครับจังหวะพลิกมาครับ หนีมาได้แล้วเจอช่องครับลากเจาะแล้วซัดเลยครับโอ้โห
ต่อไปใส่ผงไมโลเลยจ้า
บอลพุ่งแรงน่ากลัวทีเดียวครับ นี่ครับแต่ว่า super save ครับของเดเคอา ยิงไปแล้ว3ประตูนะครับเดเคอาใน
ใส่ไปค่อยๆตีจ้า
ฤดูกาลนี้ครับ โอ้เป็นการย้ายที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ
มาดูอีกแล้วครับยูเซนโบล
ขึ้นเยอะเลยนะครับ
แกไปขอบคุณเซอร์เล็กครับที่ ซื้อโรนัลโดกลับมาช่วยชีวิต ค่อยๆเจรจากัน มีบูดไปตัดเสียฟาวครับโอ้โหตั้งแต่ช็อตที่ทะเลาะกันนี่ เอเวอร์ตันกลับมาสู่เกมได้เร็วมากครับ
เนี่ยครับแล้วก็กอร์ดอนก็เริ่มจะสร้างสรรค์เกมทางซ้ายได้ดีขึ้นนะครับเกมนี้ก็ต้องถอยมาช่วยครับ จะไล่ตามมาแล้วก็เสียใบเหลืองไปครับเมสันกรีนวูด
ตีไปเรื่อยๆเลยจ้า
ปีเตอร์ทูดี้เพิ่งจะตัดไปก่อนในสนามไม่ค่อยพอใจที่แจกใบเหลืองลูกนี้นะครับเพราะว่าเหมือนคือหมุนอยู่แล้ว จากเหตุการณ์ทะเลาะเมื่อกี้ครับ แจกได้ดุเหมือนกัน ได้ฟรีคิก นี่แหละครับการเป็นฟาวล์เยอะกว่า
เริ่มจะได้แล้วจ้ะ
เยี่ยมเลยครับ 35 นาทีครับ
เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเด้อจ้า มาตีไข่ขาวจ้ะ
ยิงครับวางเข้ามา แม็กโทเมย์หม่งได้ครับ
เป็นจุดโทษครับที่แข็งแกร่งครับเจอ
มาเริ่มตีไข่ขาวเลยจ้า ตีให้เป็นฟองเลยจ้ะ
4 นาทีสุดท้ายครึ่งแรกครับ
เราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีในบ้านเด้อค่ะ บ่ต้องซื้อบ่ต้องหยังหลาย มีช้อนมีหยังก็เอามาใช้เลย
ต่อเนื่องโลงมาครับแม่จ่ายไม่ตรงอีกครับ นี่ครับบาลานต้องเจอกับลอนดอนครับบอลนั้นเป็นของขนาดแท้เลยฮะ
ต่อไปใส่น้ำตาลทรายจ้า
จี้มา เท้าเส้นสับขาหลอกเข้าขาเปิดได้ครับแล้วดูกูเล่โอ้โหบล็อกตัดทันครับแต่ครับพิซซ่า
ใส่เกลือจ้า
คือตั้งใจให้ยิงนอก กรอบเลยนะครับ ต้องให้สวนกลับครับของเรื่องยาว วางให้บรูโน่ครับแล้วตีไปเอาให้มาตามช่องครับแต่ว่าไอ้เจ้าทีซ้อนเอาไว้ เตะทิ้งออกข้างไปก่อน
เอเวอร์ตันครับจะสวิงมาทางทีมเยือนซะแล้วนะครับ โอกาสแบบจะแจ้งครับ2ครั้งติดเลยครับเอเวอร์ตันดูอีกทีครับ เขาเส้นสับหลอกครับแล้วมีพื้นที่นะครับเปิดมาว่างเลยครับโอ้โห
ได้แล้วจ้า
บล็อกได้ครับสำหรับ
เรามาใส่นมเลยจ้า
จ่ายให้ มาซิยาวครับเปิดปัดเข้ามาบรูโน่เข้าไปกระแทกครับ
ใส่ตามชอบเลยจ้า
อ้าวจ่ายมาได้ดีครับแม็กโทมิเน่กรีนวูดหมุน เข้าหาประตูครับกรีนวูด กลับมาที่แม็กโทมิเน่เปิดมาซิยาวส่งได้ครับฟาราอาทางอารันเตะทิ้งครับ ตีส้นกลับมา ตัดกันถึงบ้างครับแม่
เดี๋ยวเอจะใส่ผงไมโลเพิ่มอีกเด้อจ้า ให้มันข้นกว่านี้จ้ะ
เอเวอร์ตันไปเสี่ยงครับ ปุ๊บนี้เราเสียเปรียบทันทีครับนี่ครับโอกาสยิงกลายเป็นเอเวอร์ตันครับเยอะกว่าแล้วนะครับ6-3
เริ่ม ทั้งตัวเลขแล้วก็โอกาส เหลือมาทางสีน้ำเงินครับ
แต่อย่าลืมว่ามาตูเรก็ขึ้นมานั่งสำรองนี่ก็ยังมีทีเด็ดเยอะนะครับ ในทางกลับกันครับเอเวอร์ตันเนี่ยโอ้สำรองตัวลุก ที่พอจะ ลงมาเปลี่ยนเกมได้ก็ไม่มี
ต่อไปเราก็เอาส่วนผสม
ส่วนตัวต้องดีเลยครับตอนนี้
ไข่ขาวจ้าเอามาใส่เลยจ้า
เป็นช่วงที่เจ็บเยอะมาก เปิดเช็คไปมาพิซซ่า โหม่งชนะครับบรูโน่ คาวานี่จูครับโอ้ตัวเล็กกว่าดูตูเร่ครับเอาชนะได้ครับ
เราก็มาคนให้เข้ากันเลยจ้า
แล้วตัดกลับมา ลูกเจ็บแล้ว เล่นหนักขึ้น เราจะได้เปรียบเอาซัดกันอีกแล้วย้อนกลับมาให้ตันให้ฟาวครับ
เจ็บอยู่ครับ ตอนนี้แต่ว่าลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับ
วัตถุดิบง่ายๆบ่หลายอย่างจ้าเดี๋ยวลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า
ดูจังหวะเจ็บอีกทีครับก็ นี่ครับพยายามจะไปดึงดูตูเร่ครับแล้วก็ล่วงไป แข็งแรงครับดูตูเร่ โอกาสของเอเวอร์ตันอีกทีครับเกรครับฟรีคิก
วางเข้ามา อัพมีหน้าโขกได้ นี่เหมือนเป็นแผนใหม่ในการตั้งรับ
ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งเลยจ้า
สี่เข้าได้
เรานำไปนึ่งเลยเด้อจ้า นึ่งประมาณ15นาทีเด้อจ้า เตรียมนึ่งเลยจ้า
สวยครับมาเดียซาก้าครับ
สุกแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยจ้า เบิ่งจ้าหน้าตาน่ากินบ่จ้า
คนเลย บรูโน่ครับ วันนี้คาวานี่ก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ เสียไปเยอะเลยครับลูกนี้
เราใช้มีดอะค่ะ กรีดรอบข้างก่อนจ้า
ก็เป็นสไตล์ของคาวานี่อยู่แล้วครับบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมเท่าไหร่ครับแต่โผล่มาก็มีชื่อผู้ทำประตู ครึ่งแรกก็มีโอกาสโหม่งไปทีนึงนะครับ คาวานี่
วนออกมาครับ
เรามาราดนมกันเลยจ้า
ซานโชครับก็ยังต้องปรับตัวอยู่นะครับ
วัดเจ้ว่าไงครับ
เพียงแต่ว่าที่เล่นไม่ออกเพราะว่าแหม่บุนเดสลีกามันก็ มาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับลีกมันยากกว่า
แต่ว่านัด ไม่ยาวๆ